ได้เวลาออกเดินทาง เชิญนักล่าฝัน ตั้งแถวค่ะ ได้เวลาออกเดินทาง เชิญนักล่าฝัน ตั้งแถวค่ะ
สวัสดีค่ะนักล่าฝัน ครูง้อเอง พร้อมหรือยังลูก ที่จะก้าวออกไปจากบ้านหลังนี้ การออกไปในครั้งนี้นะคะ คือการทิ้งคำว่านักล่าฝันออกไป เพื่อก้าวไปสู่คำว่าเป็นศิลปินนะลูก วันนี้คอนเสิร์ตที่หนูกำลังจะไปเล่น จะเป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิตของหนู ที่มีคนซื้อจ่ายเงินเพื่อที่จะมาดูหนูเล่นในวันนี้ ฉะนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจที่จะสนุกกับมัน สนุกกับมันให้เต็มที่ แล้วเอาความสุขของเราอะไปแบ่งให้กับคนที่เขามาดูเรา คนที่เขารักเราทุกคนนะลูก การที่หนูจะออกไปในครั้งนี้ มันจะเป็นการออกไปแบบที่หนูไม่สามารถกลับเข้ามาในบ้านหลังนี้ในฐานะของนักล่าฝันได้อีกแล้ว ฉะนั้นครูอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ มองเข้าไปในบ้านหลังนี้อีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้ายในฐานะนักล่าฝัน มองทุกมุมที่เราเคยอยู่ มองเก้าอี้ที่เราเคยนั่ง มองห้องน้ำ ห้องนอน ห้องเรียนทั้งหลาย ทุกๆจุด มันมีความทรงจำของเราอยู่ในนั้นเสมอ แต่ครูไม่อยากให้มันเป็นเพียงแค่ความทรงจำนะลูก ครูอยากให้หนูเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเครื่องมือเตือนใจ เป็นความรู้ที่ติดตัวหนูไปในฐานะของนักเรียนที่เราทุกคน ครูทุกคนภูมิใจ เอาความรู้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความรู้จากห้องเรียน หรือความรู้ที่หนูได้เรียนรู้จากตัวของหนูเอง เรียนรู้จากเพื่อนๆ เอาติดตัวออกไป แล้วก็เอาไปใช้ในฐานะของศิลปินที่ดีให้กับวงการบันเทิงของไทยนะลูก ครูคงไม่มีอะไรที่จะพูดไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ครูทุกคนก็คงได้พูดบอกหนูไปหมดแล้ว ขอให้หนูจดจำ แล้วก็เอาไปใช้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่หนูมีความสุขที่สุด ทุกวินาทีของหนูเป็นวินาทีที่หนูภูมิใจในตัวเองที่สุดนะลูก โชคดีค่ะ แล้วเรามาเจอกันนอกบ้านนะ บ๊ายบายค่ะ
เกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็น ขนาดนั้น ยังถามใจ ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนหยุดเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง ต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มัน หยุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อ เท่านั้น ในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยัง ต้องฝัน ต้องก้าวไป ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดที่มันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ ฉันล้มฉันก็คงไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนใจเธอยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป